เจริญสุข ผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ต่อไปก็เป็นรายการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็คือการ ทำให้ตัวเรา มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น จึงขอให้เรา นั่งในท่าสมาธิเสียก่อน ถ้าเรานั่ง อยู่ในท่าธรรมดาธรรมดา เวลาสมาธิเกิดจิตมันก็จะ ร่างกายก็จะรับไม่ไหว จึงต้องให้นั่งท่าดีที เด็ดเสียก่อน นั่นก็คือใช้เท้าขวาทับ เท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย หัวแม่มือชนกัน นั่งกายกลงดำรงสติปิดตานอกเปิดตาใน ทำใจให้ สะอาดสงบสว่าง และก็กำหนดดูลมหายใจให้ชัดเจน ให้รู้ว่าลมหายใจนี้ คือพื้นฐานในการปฏิบัติของเรา แม้ว่าเราจะมีวิธีการต่างๆเช่นเราต้องปล่อยวาง ต้องปล่อยต้องวางทำใจว่างๆอะไรก็ก็ตามนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาปฏิบัติในท่าปฏิบัติของสมาธิเนี่ยท่านบอกว่าให้กำหนดลมหายใจก่อนอื่นใด แม้ว่า จะต้องคูบัลลังก์ตั้งกายกลงดำรงสติ แล้วก็จริง แต่ว่าเพื่อจะให้จิตได้สงบอยู่ได้นานก็คือต้องกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ บริกรรมอยู่ในใจ หรือไม่บริกรรมอะไรเลยมีตัวรู้พุทธะคือรู้เข้ารู้ออกก็ชื่อว่า เป็นการปฏิบัติที่ถูก แต่ถ้าไม่มีสติบริกรรม ภาวนาท่องไปแค่ไหนก็ไม่มีความหมายเพราะใจไม่มีสติ มันต้องมีสติติดตามลมเข้าลมออกติดตามพุทธเข้าตัวออกติดตามพองหนอยุบหนออยู่ในอาการที่เห็นชัดของนามธรรมรูปธรรม อันนั้นต่างหาก คือแก่นคือ สาระที่จะได้นำมาปฏิบัติได้ เอาละต่อไปเราจะได้ฟังธรรมะไปด้วยปฏิบัติไปด้วย ท่านบอกว่าสัตว์ทั้งปวงย่อมปรารถนาความสุขเพราะฉะนั้นจงแผ่ความเมตตาของท่านแก่สัตว์ทั้งปวง บุคคลใดมีความเอ็นดูกรุณาแก่สัตว์มีชีวิตทุกชาติทุกชนิดบุคคลนั้นได้ชื่อเรียกว่าผู้บริสุทธิ์ ทุกคนควรแผ่ความรักไปในสรรพสัตว์อันหากำหนดเขตที่สุดมิได้ ในอนันตจักรวาลเหมือนกับมารดาระวังดูบุตรที่รักของตน อย่ากระทำสัตว์ทั้งหลายอื่นๆให้เจ็บปวดความเจ็บปวดซึ่ง จะไม่มีแก่ตน จงเปรียบเทียบตนเองว่าเหมือนกับสัตว์อื่นๆคือรู้ทุกข์และสุขเสมอกัน พระมหากษัตริย์เป็นเหมือนพระบิดุเรศของเราพระองค์ทรงรักเราเหมือนกับทรงรักพระองค์ เราเป็นเหมือนโอรสของพระองค์ เราจะทำแก่ผู้อื่นเหมือนทำแก่ตัวเราเองด้วยความคิดในจิตอันบริสุทธิ์และประกอบด้วยความรัก ท่านผู้ประกอบด้วยเมตตากรุณามีชีวิตอยู่โดยแต่เพียงจะเป็นผู้อนุเคราะห์แก่ชนอื่นๆเท่านั้น เราจะยึดถือมั่นอยู่ด้วยกายอันต้องรู้แตกทำลายนี้ทำไม ใจจักสู่ของนักปราชญ์ เห็นว่าดีแต่อย่างเดียวที่จะทำให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนสัตว์ร่วมโลกด้วยกัน ธรรมดาสิ่งของที่เรามีจนถึงที่สุดร่างกายของเราเองก็ไม่เป็นของเราทั้งสิ้น สิ่งของทั้งนั้นเราเก็บไว้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นไม่ใช่หรือ ขันติคือความอดกลั้นความโกรธและโทโสไม่ทุสร้ายต่อสัตว์อื่น พระพุทธองค์เออ พระพุทธประสงค์ของพุทธองค์ทรงสอนข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญใหญ่ ด้วยรวมลงในกุศลธรรมทั้งปวง ถึงมีผู้ตัดกายของเราด้วยดาบคมให้เป็นท่อนและเป็นชิ้น เราก็อยากให้มีความโกรธเกิดขึ้นและอยากให้ปากพูดวาจาชั่วเลยสักคำได้เป็นดี ผู้ใดเป็นผู้ปองฆ่าท่านท่านจงอดโทษให้แก่ผู้นั้นเถิด จงชนะชั่วด้วยความดีชนะศัตรูด้วยความข่มขี ศัตรูกลับมีกำลังมากขึ้นชนะด้วยความรักไม่มีความเสียใจในภายหลัง แบบแผนเป็นหลักสูตรใหญ่ให้ทำดีตอบชั่ว พุทธภาษิตและสาวกภาษิตห้ามไม่ให้ตั้งใจทำลายชีวิตสัตว์ใดๆโดยต่ำลงไปถึงตัวกิมิชาติและตัวมด ผู้ใดฆ่าสัตว์ด้วยมือตนเองหรือใช้ผู้อื่นฆ่าหรือแลดูการฆ่าด้วยความชอบใจ ในบัญญัตินี้ห้ามว่าเป็นโทษเสมอกัน การชอบทำเป็นกุศลในเหล่าชนผู้ต่ำช้าอย่างที่สุด คือช่วยชีวิตตัวแมลงเล็กๆให้รอดด้วยความเอ็นดูกรุณาการนั้นจะให้เกิดผลดีเป็นผลบุญแก่ผู้กระทำ <coughs> ก็ต่อไปก็มาฟัง คำกลอนสอนใจ <coughs> อีกสักนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าศีลนี้มีกลิ่นหอมฟุ้งไปไกล ตัสมาสิตัสมาสีสังวิโสทายะ เหตุนั้นซ้ายแล้วท่านผู้มีปัญญากล่าวแล้วคือมหารนฤมหานครนฤพาน ดุจสำแดงมาด้วยผลส่วนบุญกิริยาจึงลำดับ ตถายุติเจริญด้วยกรรมฐานอ่า นะโมนมัสการ ด้วยจิตชื่นบานต่อองค์พระขวา เลื่อนล้ำในโลกาทรงพระภาคเป็นอนาม อรหัตตัดกิเลสสมุจเฉทขาดจากกาม ไกลจากตัณหาสามฆ่าโลกธรรมแปดประการ สัมมาสัมพุทธะตรัสเป็นพระโพธิญาณ รู้ในชาติกันดาร เหตุเกิดทุกข์เป็นธรรมดา รู้ข้อปลนนิบัติเหตุจะตัดสิ่งทุกขา ดับชาติดับชราพ้นมรณาถึงนิพพาน อหังอันว่าข้าเจตนานมัสการ พุทโธท่านเบิกบานท่านตื่นแล้วพ้นจากภัย รอบรู้คุณแลโทษสั่งสอนโปรดสัตว์เวไนย เราควรพึงเข้าใจพระคุณท่านล้ำโลกา ข้าไหว้คุณพระธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญาทรงไว้ในเกศาเป็นความชอบประกอบการ สิ่งไรเป็นความผิดไม่คบคิดจิตเป็นผ่าน หนีร้อนผ่อนสำราญหาความเย็นเป็นสุขใจ ชำระกองกิเลสให้สิ้นเสร็จพ้นทุกภัยตัดบ่วงและห่วงใยเห็นจริงแน่อนัตตา ผู้ใดได้ชิมรสเห็นปรากฏในปัญญา เห็นแต่อาตมาจำเพาะตัวที่ได้ทำ ปลนนิบัติให้เห็นจริงเป็นยอดยิ่งอุปถัมภ์ มีคุณอันเลิศล้ำความเย็นแท้ไม่แปรไป กายาวาจาจิตสุจริตด้วยเลื่อมใส ความผิดสิ่งอันใดจังบังเกิดนั้นไม่มี พระธรรมอันล้ำเลิศอันประเสริฐสุดวิถี ทางเอกข้ามโลกีจากหมู่มารนิราชภัย นมัสการคุณพระอริยสงฆ์ผู้จำนงพระวินัย พรหมจรรย์ท่านตั้งไว้ตามโอวาทของพระศาสดา สี่คู่แปดหมู่นั้นย่อมถือมั่นในสิกขา ปรนนิบัติตามธรรมาบริสุทธิ์พ้นภัยเร ท่านอบรมประสมสร้างด้วยวาสนาของท่านมี ควรเราจะยินดีระลึกถึงนมัสการ พระอริยสาวกสังโฆนอชินโนพุทธาจารย์ ท่านสลัดตัดสงสารขาดจากห่วงบ่วงโลกี นับเนื่องเป็นเรื่องมาในศาสนาพระชินสี จนมาถึงทุกวันนี้เพราะท่านสั่งสอนเรามา ท่านแสดงแจ้งเหตุผลให้ปุถุชนมีศรัทธา เห็นจริงในปัญญามีคุณแท้แน่ในใจ ท่านนั้นเป็นแบบอย่างชี้หนทางให้เดินไป ทางธรรมทางวินัยและทางศีลทางภาวนา สังโฆคุณอย่างนี้เล่าควรที่เราจะบูชา คิดถึงคุณท่านขึ้นมายกมือไหว้ไม่เสียที ตั้งจิตจำนงตรงต่อพระองค์ให้จงดี รัตนะทั้งสามนี้สมควรที่จะรักษา <coughs> นิพพานะปัจจโยโหตุ ทำทีคืด มืดมิดให้คิดเห็นรู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าไม่เข้าหาพระมีอยู่ที่รู้อยู่กับใจแต่ไรมาควรหรือว่าพบพระพุทธไม่ยักรู้ คำพระชินวรสั่งสอนสัตว์จบจังหวัดโลกนี้ไม่มีคู่ พุทธังธัมมังสังฆังตั้งที่รู้พระมีอยู่ในตัวทั่วทุกคน เมื่อเดิมทีรู้อยู่บ้างแต่ยังเขลาเพราะโง่เง่ากำบังยังจะงน หลวงพ่อแนะแค่คลายไขอยู่บนกลับเข้าคอนดู หาพระ ที่รู้ กลับเข้าค้นดูหาพระที่รู้ อันพุทธะพระตรัสรู้แท้ในคำแปลว่าพระธรรมทรงดำรงอยู่พุทธังธัมมังสังฆังตั้งที่รู้พิเคราะห์ดูโดยปัญญาว่าชีวิตฉันวางจิตคิดเสียใหม่ ว่าธรรมนี้มีอยู่ที่ในใจซ่อนเร้นเห็นยากเห็นด้วยตาด้วยปากนั้นหอนใช่ แม้ปัญญาจักษุเห็นแท้แน่ในใจจึงอาจข้ามขวังได้เที่ยงแท้พระนิพพาน รูปสนิทติดนิสัย ศิษย์กับครูรู้ธรรมที่ขำใจจึงอยู่ในใจอยู่นอกบอกว่าธรรม สิ้นรักสิ้นรู้สิ้นครูสอนสิ้นนิวรณ์จึงจะถึงพระธรรมคำสิ้นบุญสิ้นบาปสิ้นหลาบจำสิ้นเวรสิ้นกรรมสิ้นทุกข์ภัย พระธรรมนี้เป็นธรรมะหนึ่งในของจอมใจยอดพิภพ พระธรรมมาพระธรรมะหนึ่งในของจอมใจ เป็นหลักพระศาสนาพระธรรมะหนึ่งนี้มิใช่พาลา ของพระพุทธาผู้ทรงญาณ แสนสงสารอัตโนพุทโธเอ๋ยยังไม่รู้เท่าสังขารเลยแต่สักนิดท่านจึงให้ศึกซองคิดให้หยิบเอาที่นิดหนึ่ง นั้นให้จงได้ โลกนั้นเขาเรียกว่าอะไรธรรมนี้จำไว้ตรองสักสองอย่างถ้าเห็นเที่ยงแล้วอย่าเลี่ยงหนีศูนย์หนึ่งเป็นรูปเป็นมูลบวกให้ทั่วทุกตัวสาม ถ้าเห็นศูนย์แล้วไม่ต้องถามทุกทุกถูกทุกที่ถ้าไม่เห็นศูนย์ต้นให้กลับไปค้นที่เอกที่เอกเซธรรมนี้จำไว้ซองให้ถูกณท่านทั้งหลาย ให้เฉยเสียเถิดไม่เกิดไม่ตายเฉยไม่ได้ร้อนใจจนตายณท่านทั้งหลาย ห้ามอยู่ที่ผีดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่จริงอืม ต่อไปก็ เราจะได้ฟัง คำ ธรรมะที่เป็นคำคมต่อ ท่านบอกว่า บางครั้งนิสัยของเราคือกระจกสะท้อนความเป็นตัวเองและชัดเจนมากที่สุด อย่าเอาใจไปไว้ ในการแข่งขันไม่ต้องไปสนใจคู่แข่ง ตนคนที่ คนที่คุณจะต้องเอาชนะคือตัวคุณเอง โลกกลม โลกกลมๆใบนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆอยู่ให้ไว้ใจไปให้คิดถึง ถ้าคนเราไม่ปล่อยวางอดีตก็จะไม่รู้จักอนาคตใช่ มนุษย์แท้จริงแล้วไม่ได้โตด้วยอาหารแต่โตด้วย ความทุกข์ความลำบาก ไม่มีใครมีธุระยุ่งเหมือนคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ยิ่งมีมากเท่าไรก็ยิ่งต้องการมากเท่านั้น สิ่งที่ท่านทำดังกว่าสิ่งที่ท่านพูด ชีวประวัติคือประวัติศาสตร์อันแท้จริง ไม่ต้องสนใจว่าแมวจะสีขาวหรือดำขอให้จับหนูได้ก็พอ ยิ่งมีใจศรัทธายิ่งต้องมีสายตาที่เยือกเย็น ในโลกกลมกลมใบนี้ไม่มีค่า ไม่มีคำว่าแน่นอน ความปรารถนาอย่างแรงกล้านั่นแหละคือเหตุผล คนเราเมื่อมาตายก็ต้องลงเดิน คนเราจะไม่ต้องใช้สมองเลยถ้าพูดแต่ความจริง ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยาพักได้แต่อย่าหยุดอืม คมเหมือนกัน <coughs> เหตุผลของคนคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่เหตุผลของคนอีกคนหนึ่ง ถ้าคุณไม่ลองก้าวจะไม่มีวันรู้เลยว่าข้างหน้าเป็นอย่างไร ปัญหาทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น น้ำใจ ส่วนน้ำใจเหตุผลส่วนเหตุผล เรื่องดีหรือเรื่องร้ายทางที่ดีบอกกันก่อน หนทางยาวไกลนับพันลี้ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกก่อนเสมอ ไม่เถียง เราจะเห็นค่าความอบอุ่นก็ต่อเมื่อเราผ่านความเหน็บหนาวมาแล้ว ไม่เถียงอีกแหละ เมื่อท่านหัวเราะโลกจะหัวเราะกับท่านแต่ถ้าท่านร้องไห้ท่านจะต้องร้องไห้ไปคนเดียว อืมก็มีส่วน ประโยคที่ว่าผมไม่ได้อวดนะมักจะตามด้วยโอ้อวดเสมอ มิตรภาพที่เกิดขึ้นบนเส้นทางธุรกิจย่อมดีกว่าธุรกิจที่เกิดขึ้น บนเส้นทางมิตรภาพ ความรู้ความฉลาดเปรียบได้กับชุดชั้นในทุกคนควรสวมใส่แต่ไม่ควรโอ้อวด มนุษย์ทุกคนเป็นกวีเมื่อมีความรัก คนไม่มีเงินก็เปรียบเสมือนคันธนูไม่มีลูกศร เมื่อต้องการความจริงต้องยอมรับความจริงให้ได้เสียก่อน อุปสรรคเป็นเหมือนเงาที่มักจะใหญ่ตามความสำเร็จ ผู้ที่ขาดคุณธรรมย่อมไม่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ขาดความรู้ย่อมไม่มีสายตาอันกว้างไกล ความโกรธเป็นที่ปรึกษาชั่ว การสูงต่ำของความรู้ มาจากการเรียนรู้และสั่งสม ส่วนจิตใจจะสูงหรือต่ำตมมันก็อยู่ที่การอบรมและเลือกจดจำถ้ามีที่ดีควรจะหูหนวกและปัญญาที่ดีควรจะทำเป็นตาบอด ในบางครั้งบางคราวนะ ต้องมีสองคนขึ้นไปจึงจะทำให้เกิดการโต้แย้งใช่ พูดเสียก่อนแล้วจึงฉลาดก็ไม่เถียง ไม่รู้อะไรเสียเลยดีกว่าจะรู้อย่างงูปลาปลาเออ ความหิวแก้ด้วยอาหารความเขลาแก้ด้วยการศึกษา ไม่สูงย่อมไม่ลึก เงียบลงคุณจึงจะคิดได้แต่คุณไม่เงียบคุณจะไม่ได้ยิน ทุกอย่างที่คนพูดกับคุณเพราะว่าใจคุณพะวงอยู่กับสิ่งที่คนคิดว่าคนรู้แล้ว เรียนรู้ที่จะควังควังด้วยหัวใจของคุณ เสียเงินเสียมากเสียเกียรติศักดิ์ยิ่งมากกว่าเสียวิญญาณ เสียสิ้นเนื้อประดาตัว เสียเกียรติเสียศักดิ์ยิ่งมากกว่าเสียวิญญาณเสียสิ้นเนื้อประดาตัว ความโง่ไม่มียาขนาดใดรักษาให้หายได้ ผู้วิ่งเร็วย่อมวิ่งไปไม่นานดอก รสนิยมของคนเราย่อมแตกต่างกันคนเราย่อมมีความคิดไม่เหมือนกัน คนตายแล้วย่อมไม่โกหกใช่ อันตรายที่สุดสำหรับชีวิตคนเราคือการคาดหวัง เริ่มต้นดีแล้วลงท้ายก็ต้องดีด้วย สวรรค์นั้นพึ่งยากคนนั้นพึ่งยากกว่า อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ ยินดีกับสิ่งที่ได้มาและยอมรับกับสิ่งที่เสียไป เบื้องหลังความเข้มแข็งและสมควรมีความอ่อนโยนเบื้องหลังของสติสมควรมีอารมณ์ เวทมนต์หรือเลขยันต์รักษาคนเจ็บไม่ได้ คนที่อยู่ในนรกย่อมไม่รู้ว่าสวรรค์นั้นสุขสบายอย่างไร หลังผ่านปัญหาจะรู้ว่าปัญหานั้นเล็กนิดเดียว ไม่เป็นขุนนางนะได้แต่ไม่เป็นคนดีไม่ได้ ไม่เป็นขุนนางนะได้แต่ไม่เป็นคนดีไม่ได้ เพราะเราอยู่ในสังคมต้อง เป็นคนดีจึงจะทำดีซึ่งกันและกัน เมื่อวานก็สายเกินแก้พรุ่งนี้ก็สายเกินไป เพราะเราไม่รู้จักทำใจให้อยู่ในปัจจุบัน คนที่เขาเอาชนะผู้อื่นได้เป็นคนเข้มแข็ง คนที่เอาชนะตัวเองได้เป็นคนที่มีอำนาจ ความหวังที่ยังไม่เป็นความจริงทำให้ใจเป็นทุกข์ สิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็คือการที่คนดีนิ่งดูได้ คนซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นค่าของคน <laughs> หรือศักดิ์ศรีของคน คนทุกคนไม่จำเป็นต้องรวยและก็ใช้ของแบรนด์ คนบางคนใช้ของแบรนด์ยังเหมือนใช้ของปลอม ถ้าดื่มกับเพื่อนเหล้า พันถ้วยยังดูน้อยไปแต่ถ้าโต้เถียงกับคนอื่นคำพูดเพียงครึ่งประโยคก็มากเกินไปอืม คมดี อย่าเอาความคิดของตัวเองไปตัดสินคนอื่นเพราะเราไม่ได้รู้จักเขาดีพอ ทำแล้วเสียใจยังดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำจุดยืนของเราทุกคนคือพอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ สิ่งที่สอนคนเราไม่ได้ก็คือสามัญสำนึก ไปให้สุดและหยุดแค่คำว่าพอ หากเดินตามรอยเท้าคนอื่นก็ไม่มีวันรอยเท้าเป็นของตัวเองอืมไม่เลวเพื่อนบ้านที่ดีมีค่ามากกว่าเงินทอง ของดีย่อมยั่งยืนของมีค่ามักหายาก อันนี้ก็เป็น อีก คำหนึ่งที่น่าจะศึกษา ต่อไปก็มา ฟัง คำกลอนสอนใจอีก <coughs> ท่านบอกว่า ยูกยาช่วยรักษาคลาเจ็บป่วย หมอก็ช่วยรักษาคลาเจ็บไข้ เวลาช่วยรักษา คลาเจ็บใจ ยิ่งนานไปยิ่งคลายหายเจ็บเอ่ย เจ็บเพราะคำคนด่าว่าให้เจ็บ เจ็บเพราะเก็บทุกข์ใจไว้เต็มอก เจ็บเพราะพูดไม่ดีถูกตีชกเจ็บเพราะตกรถราประมาทกัน เจ็บตามกรรมตามวัยไม่ใกล้ขวังเจ็บลุกนั่งเป็นทุกข์ไม่สุขสัน เจ็บเจ็บเจ็บจวนจะละชีวัน เจ็บตรงนั้นเจ็บถอด จิตชีวิตเอ่ย เรื่องเจ็บใจเจ็บกายอย่าหน่ายหนีไม่พ้นที่ต้องเจ็บเข้าจนได้เมื่อมันเจ็บก็ต้องรู้อยู่แก่ใจสู้ทนไปกว่าจะตายหายเจ็บเอ่ย กลั้นใจเมื่อยามเจ็บเหมือนโลกนี้หมุนคว้างอยู่กลางคว้า จะมองหน้าเหลียวหลังยังสับสน จะมองซ้ายแลขวาไม่น่ายนต้องอดทนแบบหัวของตัวเอง ร่างกายเราจริงจังเป็นรังโรค มีหัวใจเป็นหัวโจกเป็นโรคแข็ง มีร่างกายมีแขนขาหน้าคลื่นเครงต้องเต้นตามบทเพลงอนิจจัง เมื่อวานนี้เข้มแข็งเหมือนแท่งหินวันนี้อ่อนแอสิ้นทวินหวัง เมื่อวานนี้มั่นคงทรงพลังวันนี้กลับแก้กัง กังร่าง กลับกลาย วันนี้กลับแก้กังร่างกลับกลาย ความเหมยความตาย สิ้นชื่อหายเพราะไม่มีความดีเหลือ คือตายเน่าตายหนอนเป็นบ่อนเบื่อหน้าเหม็นเบื่อตายเช่นนี้ดีอะไร ถ้าตัวตายไว้ลายให้คู่โลกเห็นก็เหมือนเป็นอยู่คู่ล้าอย่าสงสัย ตายแต่เปลือกเยื่อในอยู่คู่โลกไปเป็นประโยชน์แก่ใครใครไม่สิ้นเอ่ย ความเหมยความตายเป็นนานชิ้นสุดท้ายของสังขารนับแต่เกิดแก่เจ็บลำดับมาถึงสำนักมรณาหมดคลากัน เป็นการพักครั้งใหญ่ในชีวิตทั้งกายจิตหมดแรงจะแข่งขัน กับความแก่เจ็บตายนายชีวันต้องดับขันชั่วคราวน่าเศร้าเอ่ย โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โห่ เกือกคับเรือรั่วเพื่อนชั่วในฉังนั่งติดกองควายไม่มีสุขกินคนเดียวไม่ได้ความสุข แข่งเรือแข่งพายพอแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ <coughs> ความเหมยความตายธาตุสลายกินพังพินพังสิ้นสังขาร พลัดลูกเมียเสียของรักนานาแม้กายาที่รักยิ่งต้องทิ้งไป เหลือแต่กรรมดีชั่วที่ตัวทำเป็นเครื่องนำวิถีชีวิตใหม่ จะชั่วดีมีจนคนจังไรไม่พ้นไปป่าช้าทั่วหน้าเอ่ย ความเหมยความตายธาตุสลายพินพังสิ้นสังขาร พลัดลูกเมียเสียของรักนานาต้องทอดทิ้งกายาที่รักไป ตายเมื่อเป็นเหม็นมากกว่าซากศพเหม็นตลบด้วยคำฉินหมิ่นหยาบหยาม เมื่อเป็นเมื่อตายวายชีพชื่อกลับลือนามทุกเขตคามกล่าวขวัญสิ้นวันลืม ตายดับชีพแล้วร่างถมดินแล้วละปวงทรัพย์สินพวกพ้อง ไปสู่แหล่งเทวินหรือทุกขตินา ไหนช่วยบอกคำพ้องดับแล้วเกิดไหน ไปสู่ที่แหล่งล่าแดนใดตามแต่เหตุปัจจัยก่อสร้าง <coughs> บุญพาก็บุญมาก็พาไปสู่สุคตินากรรมชั่วท่านกล่าวอ้างเอ่ยไว้ไปอบาย ลองอยากตายใจสบายบอกไม่ถูกไม่ต้องหนาวถึงกระดูกนัดสหาย มีแต่คลื่นเครงใจอยู่ไม่วายไม่เห็นเป็นภัยร้ายในมรณา สมัครตายยิ่งสบายไปกว่านั้นไม่มีปัญหาเหลือเป็นเชื้อผวา ไม่มีปัญหาเหลือเป็นเชื้อผวา การจะอยู่หรือจะตายคล้ายกันนี่หว่าความชราหรือเจ็บไข้ไม่อาจรอ ตายก่อนตายยิ่งสบายไปกว่าอีกเป็นการฉีกกูสลายไม่เหลือหล่อ ทั้งของกูอาจไม่เกิดประเสริฐพอตอนนั้นหนอไม่มีใครที่ตายเอ่ย ตายก่อนตายหมายถึงตายไม่มีเกิดตายประเสริฐหยุดเกิดตายในสังขาร ตายสนิทอิสระชนะมารตายพ้นผ่านหานโลกสิ้นโศกภัย ตายพ้นผ่านหานโลกสิ้นโศกภัย เป็นเหมือนเป็นคือเป็นพุทธหยุดสับสนเป็นเหมือนวน เป็นเหนือวนเพราะกรรมความมั่นหมายเป็นอย่างพระสลาทิ้งสิ่งงมหมายเป็นเหมือนตายเพราะไม่ทุกข์พบสุขพบสุขเอ่ย <coughs> มาเปล่าไปเปล่าเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุก สนุกชะไหนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาอืมจริง ชีวิตยามรณังนั้นว่างเปล่าอะไรเล่าเมียเห็นเป็นคุณค่า ทั้งลูกหลานสามีภริยาอีกทรัพย์สินเดือนจาฐานันดร จะขนไปไม่ได้แน่แม้สักอย่าง จึงเคยสร้างสรรค์ไว้ในการก่อนไร้ประโยชน์หมดสวยคลามวยมอน ต้องจากจรล่อนจ้อนเหมือนตอนมา มาเปล่าไปเปล่าจะเอาอะไร มันเอาไปไม่ได้นะท่านเจ้าขา หัดลงเสียบ้างเพราะเป็นสังขาราเลือกสวนไร่นาเขาก็ยังเวนคืน มาคนเดียวไปคนเดียวมาคนเดียวไปคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหนัก ทิ้งคนรักทรัพย์สินถิ่นอาศัย บาปบุญมีดีชั่วติดตัวไปภพภูมิใหม่มีให้ได้ใช้กรรมเอ่ย แม้ทรัพย์สินมีค่าที่หาไว้ก็เอาไปไม่ได้ในวันนั้น คนรักเราเขาก็ไม่ไปด้วยกันมีแต่เหรียญหนึ่งอันเขาให้ เขาให้อม และยังถูกสับปะเรอล่วงไปอีกอ่ะ หลีกไม่ได้หนีไม่พ้นอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้าง ห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตายหนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว หลีกไม่ได้หนีไม่พ้นเมื่อถึงคราวม้วยใครจะช่วยได้ ต้องให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ก็จำต้องพลากลงมาจากวิมานพระยมบาลท่านไม่รับสินบน ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่เราหนีกันไปไม่พ้น จะเป็นราชาหรือมหาโจรต้องทิ้งกายสกลอยู่เชิงตะกอน แม้ซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหาซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัยจะซ่อนตัวในหุบเขาลำเนาไพรจะถิ่นณถิ่นใดพ้นตายนั้นไม่มี หลีกไม่ได้หนีไม่พ้นเราหนีแก่ไม่ได้หนีค่ายไม่พ้นทุกคนต้องตายต้องไกลจากของรักต้องยึดหลักธรรมไว้เท่านั้น ข้อความที่เป็นสัจธรรมไม่จำเป็นต้องประดิษฐ์ประดอยแข็งทื่อคือความตายหนุ่มและอ่อนตัวได้คือมีชีวิตนี่สุภาษิตจีน เวลา <laughs> หมดไปอีกแล้ว ขอความสุขจงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน <laughs> ในการบัดนี้